ให้มันเลยนะ
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ได้ปลามาครับเนี่ย ปลาเดิดครับ อันนี้เสียก้อยปลาเดิดครับเนี่ยพันติงกำลัง ฟักอยู่ ที่ก้อยปลาเดิดกินแลง
มามามา มามากินน้ำกันเด้อพี่น้องเลย
ก้อยปลาเดิดใส่มดแดงแซ่บๆครับพี่น้อง
บ่นั่นเองเด้อ
ข้าวครับข้าว
อ๋อเอาผืนนั่น เอาผืนสีเหลืองไว้เออ
ก่อนที่จะถึงมองเขาหาปลาอยู่หนองซิ่มอยู่ไส ผู้ใดผู้ไปง้อยยิงขัดยิงปลาอยู่แถวนั้น
แม่นบุกตัวตาใส่หน่อย
ยังไง เขาก็โจร
โดยเฉพาะ ถ้ามันแต่คนจับเด้อ แนวมูเนี่ย
เจ้าข้อมูลดีแหละ ทุกคนดิ
นี่ครับ เบิ่งมดแดงครับ
ขอลงอีกขอลงอีก
ก้อยปลาใส่มดแดงครับมื้อเนี่ย
ขอลงอีกขอลงอีก
เอาบาน
ขอลงอะไร
เอามดแดงใส่ถุงมาน้ำครับผมโอ้ เอาเร็ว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 มันจะกัดเจ้าของ
พอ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  มันก็ท่านกัดอยู่ แดง
เห็ดกินเลี้ยงครับพี่น้อง
พอพอ
เอาแบบไหน
มีแต่
เอาแบบไหน
ข่อยว่ามันจางบ่
นี่ครับ ดิบครับ
เอาแนวเทศเลย
อันนี้สุกครับ เอาขัว ไปครับ
ซอยไม้ได้หอม
อืม เอานี่พริก
มึงตักให้ไหมล่ะตักตักเลยเทลงไปเลย
ครับ ต้นหอมลงครับ
เบิ่งนะ
อันนี้เชฟนี่ครับเออ
สองสามช้อน
พริกผงครับข้าวคั่วลงแล้ว อืม
อีกวะ อีก พอ ช่วยเล่นคนนั้นรับผิดชอบเนาะ
นี่ครับก้อยก้อยปลาใส่มดแดงครับก้อยปลาเดือด
หมดแดงบ่มี
ชูรสครับ
โอ้
ใส่หลายแสบหลายครับนี่ผงแสบ
โอ้ย
ปลาครับ
เนี่ยโจ้
กินบ่เป็นว่าน้ำต้องเป็นอันนั้นน่ะ
เกลือเดี๋ยวใช่ป่ะ
ก้อยปลาเดือดกินแลงครับพี่น้อง
บ่ได้หลายตัวนี่
อืมเป็นไง
พอดีว่ะ แซ่บ
ใส่วาซาบิ
อืม
หน้าตาผู้หายไม่ยันตายอีก
เอา
เอา
ต่างหาก
เอานี่ครับ
ป้าป้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อ
แก่เขา
แก่ขาวครับ
ป้าป้า
เนี่ยไทยไม่เหรอนะ
นี่ครับซิมนี่ครับเชฟครับเชฟไตครับ
แก่
บ่แนะนำบ่แนะนำเป็นความชอบส่วนบุคคล
มาจากสีชมพู
บ่แล้วก็ กึบ
มาแล้วก็จวด
บ่ได้เว้าหลายใหญ่หังยัด
เอาใส่ใส่นี่วะใส่ ใส่นี่บ่
หน้าบ่มีหยี
นี่ครับซิมครับ
เปิดจวด
ปาด สุดยอดแล้ว
ที่กล่าวมาขนาด
เรียบร้อยอ่ะบาทเนี่ยพร้อมแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ลาบสุกอันนี้ลาบดิบครับ ก้อยอันนี้ลาบ
หอมแขกใส่จักหัวบ่
ตักต้มมาก่อนนะครับต้มหัว
เพื่อนนี่ยังก็
อันนี้สมุนไพร
กันชุงครับกันชุง แห่ไปตั้งมันขี่ตัวมีเลยอยู่บนนั้น
ร้อยเลยที่กินแล้วครับบาทนะ
โนโนนะโนโนในดีไม่เอา
ลาบสุก
น้องดาแจ้งพี่ดินน่ะพี่ดินร้องไห้เลยเมื่อกี้เนี่ยทำไมไม่ไม่ฟ้องป้าป้ามั่งอ่ะ
ตัดกันเลย อันนี้ก้อยครับก้อยปลา
ก้อยมันก็ได้กินดีแล้วเนาะ
มาครับมากินน้ำกัน
ยิงแถวมันคือง่อย
ปิ่งมันก็บ่ได้กินอย่างเนี้ย
แหยดเหี่ยวแต่เนาะ
โอ้ยก้อย
เออมันคือ
อ่ะมาครับบาทเนี่ยมามา
น้ำเบลอันน้ำเบลน้ำมัน
มาครับบาทเนี่ย
เอาแบบนี้เล่น
เออ
เอานี่ไปวางคนเดียวต้องคนเดียว
อ้าวนี่ครับ สะระแหน่ห้อยนาครับ
เอา
ใครอยู่หันแจมเสีย
มันนี่ตีคนเดียวปะเนี่ย
ไม่เล่นไฟนะเด็ก
ตีดิ ให้เรื่องสามไม่ได้มาแตกนี่ได้ปะเนี่ยมึงเนี่ย
เอาครับมัน มาครับบรรยากาศแบบบ้านๆก้อยปลา ก้อยปลาเดือดครับ
ตอนว่าเดี๋ยวมันสุก
แล้วก็มีทั้งก้อยทั้งลาบครับพี่น้อง
ๆเอาแล้ว เอาครับ เดี๋ยวต้องยืดกินเนี่ย
มาขนาดนี้ข่อยเขาเรียกว่าเผ็ดเผ็ด อืม อืม
แบบ
ยังไงอืมเอาไปไปทั้งหมดเอาไปเออไปฟังหมดเออเอานี่ไว้ในนี้เออนี่อ๋อจัดมาเนี่ย
อืม
ไม่ต้องบอกหลายอย่าห่างสำหรับเบ้าไต
อ่ะมาครับบาดมามามาพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ยัด
อืม
เรียบร้อยหมดตัวเนี้ย
ว่าได้เข่าทั้งไหนเห
บัดนี้ย้ำเลิกบัดนี้เลิกก็บ่ขึ้นบัดนี้
บ่อยู่ในกี่ตมหมดเนาะ
เออ บ่แม่นบ่ได้บ่ได้อันนี้ข่อยบ่ได้เข่าข้างในเหเขาอยู่รอตีนเจ้าเจ้ายังตั้งทีเนาะเมียเขาจะเราขี่ผมเนาะมันห่วงเนาะเออเกิดว่าเขาไปแล้ว
เมียหมาเนาะ
เฮ้ไม่เผาว่ะล่ะ
ก็ยังตบกับฮอดแกนซองอยู่ตั้งแล้วเนี่ย
มีอยู่ บัดนี้ปลาออกน้ำเล้าหน่อยละเล้าดุดเข้าไปดุดเข้าไปเนาะ
ตีต่ำเข้าไป
อืม
บ่เป็นเนาะ
เป็นแต่ว่าหากยันกี่ตัวเมียมันห้าวแหมมันมุนแหม
งุ้มแหยังไงก็ไปงุ้มยังกันน่ะดอก
ใจเนาะ
ว่าดิ
มันก็เป็ดออกมาเต็ม
ว่าดิสุกต้มยาสุกนี่แม่
บ่สู้ก็ได้ดอกยังไว้แล้ว
ข่อยว่าเอิ้นซื้อเลขจังไดก็ดี
เออ
หาแปดร้อยหกร้อยเจ็ดร้อย
โอ้ปล่อยกูแบบเดี๋ยวปล่อยปลาไหม
มาเอา
หยอดเรือ
มันเป็นน้ำคนปักละมั้ง
มามามาไปใจเราเลขมาให้ข่อยเบิ่งหน้า
ไก่เกียร์เออไก่ปลาไก่เกียร์
ไก่ปลาไก่ปลา
ไก่ปลา
ไก่ปลาเลยเหรอ
แต่ว่าเจ้าก็ได้
ปลาแล้ว
ไก่
ไก่เกียร์เป็นไก่เกียร์หน่อย
ไก่แก่มันก็ตัวน้อยตัวน้อยอันนี้มันตัวน้ำบุเรน้องแกมันหูขาวหางขาวบุเร
นี่เดี๋ยวตัวนึงมันก็มากินในสวนพ่อนี่เขายิงไม่ได้
ไปล่ะ
อืม
ไก่ปลา
ตะกี้ข่อยคุ
เจ้าสนใจว่าแปดสี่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 หนึ่ง
นี่นะ
เออ
โอ้เลขชุด
ว่าเรากำลังจะยิงนะหยดไป
บินไหม
มันเออ
ไปเสี่ยงกันเสี่ยงแต่ว่าศาลหลักเมือง
แซ่บแซ่บ
เออขันหนึ่ง
มีความเด้
เออ
อ่านในใบ
เนื้อมันผุ
ซื้อเอาเลขใบเนี่ย
ตัวน้อยๆแต่ว่าเนี่ย
ไก่แก่ไก่แก่
ไก่แตะหมูขาวนี่นะ
แล้วมึงนี่ไก่ปลาหลายที่สุดเลย
ไก่ปลาเลยน่ะเนี่ย
มีแต่ไก่ปลา
ที่ว่าที่มันยุ่งที่เจ้ายิงไก่ปลาเลยเห่าตัวยุ่งงอบอกงอเคี้ยยุ่งเลย
ไปหางาน
เอาเลย
ก็อีกแผงหนึ่งเดี๋ยวก็บ่เปิด
ว่าผ้าแล้วนะ
เออปลาผ้า
เปิดร้าน
เลยล่ะไม่ได้ว่าด้วยแหละ
ไปหาง
เปิดยังหลายเนี่ย
ไปหา
มันเป็นว่าเดี๋ยวเลย
แม่งอยู่
มันติดจะไปเอาอ๋อ
โอ้แซ่บครับพี่น้อง
ตัวนี้ถึง
ก้อยปลา
เบิ่งในมันจับใบ
เห็นอะไรกินของไปตอไหม
เที่ยงไหนหาใบ
ก็โอแมนอยู่
เอาไก่
เออ
เป็นลอย
โอ้ยเขาไม่ได้ใส่
ปลากระโดน
ตะกี้มันมีหลอด
ที่ไหนใครยังหน่อย
คุยคุยตัดบอกหนึงเลยคุยตัดออก
ปลากระโดนเงี้ยมาก้อยปลา
ดังแล้วสิ
นกนะกันคุยตัดบอกหนึงออกแป๊บแป๊บวันนี้นกกัน
ก็ย้อนเพิ่นไม่อยาก
มันมีอันบ้างเกียดแม่นอยู่บ้านแม่อยู่ต้นผู้เลี้ยงเนี่ย
เลขสุดใหญ่เนาะ
ไก่เย็นป้าเนี่ยมันมีบ้าง
เอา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 
ไหนไหนอัน
ครับ
สามตัวหน้าสามตัวท้ายเด้
ลาบปลาครับ
เคยเห็นอยู่เดีย
เดี๋ยว
อยู่อันขวาง
โอ้แซ่บขนาดพี่น้อง
โอ้ย
นี่ครับ แจกข้าวพะนะว่าแจกข้าวแจกข้าว
มึงเหมียนกินรถมึงก็นอนดอก
ท่านประวิตรเนี่ย
ประวิตรเอาตัว
สนุกไปปึ๊บกะเมียตังก็ไม่รู้เออบอกอย่างเงี้ยไม่รู้อย่างเดียวกัน
สมัยเราเป็นรองนายกนี่
เออ
ตอน
อ้าวมาเอาเองมาเลยเขาทำนะมาเอาเองนี่เลยกวนตีนอยู่
แถลงข้าวนะฮะอ่านเอาเอง
แถลงเข้าไม่อยากแถลงละ
วันนี้เขาถามมา
กวนตีนอยู่
ถาม
ฝานอยู่แหม
หลัดมาดา
ขนมมัน
มาดา
หวานเข้าเป็น
มันยำได้บ่
ตำบักหุ่งนี่
กินได้ไหมลองกินดู
ข่าวห้องแพ้ถึง
โอ้ยหนาวคักเพมุกก็มาหนาวเตี๋ยว
โอ้ย